มาดามสุดสวยเอ้า <laughs> สวยครับผมวันนี้จัดเต็มมาก ก็เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยว <laughs> ก็จะเจอพี่มัมมี่เป็นชุดมิกกี้อ่ะ เมื่อคืนยังขำขำจนปอโจกเหมือนกันนะทุกคนที่ที่พี่มัมมี่เออ เอาเสื้อตัวนั้นที่เป็นชุดมิกกี้แล้วก็เอามาทำปากอ่ะ เมื่อคืนอ่ะหัวเราะหัวเราะจนปอกโยกเลยฮะ เดี๋ยววันนี้พี่มัมมี่น่าจะใส่มาแล้วก็ น่าจะเล่นกันอีกอ่ะ อยากจะให้เชิญคุณคุณมิกิมาไหมคะ พอก่อนค่ะไม่ไหวแล้ว ขำจน ขำจนหมดแรงอ่ะส่วนส่วน พี่โอก็ขำขำจน น้ำตาไหลเลยครับผมน้ำตาไหลแบบไหลหนักมาก เจ๊ปาส่งลงมาครับเฮ้ยขอบคุณนะครับผมไม่ไม่ทันดูเมื่อกี้ ขอโทษด้วยนะครับ พี่ไม่กี่หัวเราะ <laughs> ใช่ คือแบบเหมือนมากอะแล้วเขาปากก็นิดเดียวไงปากก็เล็ก นอกจากคำนักก็ แต่เริ่มแหวนพี่โอนะคะ พี่โอไม่ได้ใส่แหวนหรอผมผมใส่ เดี๋ยวเดี๋ยว เอางี้ก็เดี๋ยวถ้านางลืมใส่แหวนเดี๋ยวก็ทำโทษนะวันนี้ เดี๋ยวเพิ่งไปบอกนางนะ ภูมิใจนะบอกวันนี้มาดามสวยมาก ใส่แล้วค่ะอ๋อ อ่าถ้าถ้าเกิดไม่ได้ใส่ ใช่แล้วครับผมโอเค ทุกคน เห็นว่าใส่แหวนแล้วใส่ค่ะ พูดซะเบาเลยก็นั่นแหละก็เดี๋ยวพอนางได้ยินก็ ถ้าไม่ใส่ก็ เราจะมี การทำโทษ อ่าใส่อยู่ใส่อยู่เห็นละเห็นละ พี่บอกต้องเป็นคุณมิกกี้นั่น
ทุกคน
โอเคพร้อม ไปไปครับ ไม่ต้องกินแล้วเนี่ยแล้วก็ปวดชุ่มปวดฉี่ นี่โชยดูชัวร์
โอเคป่ะ เนาะเมื่อลินกุรับค่อยไปลือซู
อืมก็เดี๋ยวค่อยขึ้นไลฟ์อีกทีหนึงก็ได้พอลงก่อน
ทุกคนเราลงก่อนนะ
อ่าบ๊ายบาย